สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียกับกองมาเชียมาทำบุญเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดบุญเอ่อ อยู่ไสนี่เฒ่า ปาดคือกรุงเทพเนาะ
อยู่ สารคามครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สารคามวัดป่าวังน้ำเย็น
สวัสดีแฟนคลับสารคามเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะเอฟ ซี เพิ่นของน้ำเชียเพิ่นบอกให้มาวัดนี่ค่ะท่านผู้ชมสิมีโชคมีลาภแล้วก็สิไปอีกวัดหนึ่ง
ครับ แม่ง
ค่ะ
นี่อธิษฐานเอาครับพี่น้อง
ค่ะท่านผู้ชม ค่ะป๊าดงามค่ะ
เอาตรงไหนแม่โบสถ์ไหม
เดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขของแอดยืนหลักร้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณแอดยืนเด้อค่ะ อธิษฐานเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะงามค่ะ เพิ่นให้มาจุดธูปนี่ก่อน ปุ่นพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มากับเอี่ยกับพี่เขย
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม
อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณจิรานุวัฒน์
สาธุ
เพ็ญสุริยา
ขอให้พี่น้องเอฟ
สาธุ
ซี กับน้ำเชียถือเลขสองตัวและสามตัวตรงเด้อ อัน มื้อเช้าอาจารย์ไส้แดนโทรมาเนาะ
ครับผมอาจารย์ชายแดนโทรมาครับ
ค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ เอ่อเพิ่นให้ค่าน้ำชากาแฟเนาะ
ครับผม
ค่ะ อาจารย์เพิ่นว่าบ่ต้องห่วงน้ำเชีย จังใดก็ อยู่กับเอฟ
อนุโมทนาสาธุบุญกับ
ซี คือเก่า
ครับ
ค่ะใจเย็นๆพี่น้องโทรมาหลายมาก
นางสาวฐานิดา เพ็ญสุริยาอีกสามสิบบาทสามสิบตารางวาอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณ
ปกติอาจารย์ชายแดนเลขเข้าหรือเลขบ่เข้า ก็รออีกตรงสี่ห้ามื้อเที่ยเพิ่นสิเฮ็ด
แมน
แสงคำอีก
แล้ว
ถูกต้องครับผมใส่
สี่สิบบาท
แม่นบ่
เวลาแมน
ตารางวา
ค่ะ
เป็นซีเซียนหมดเด้อครับพี่น้องใส่เวลา
อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณ
ค่ะ
ดี
ฐา
ใจเย็นๆพี่น้อง โทรมาน้ำเชียจนว่า
อยู่กมลอีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาอนุโมทนา
เอ่อ บ่เป็นอันอัดคลิปเนาะ
แมนเพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้ปุบปับเด้อครับผมเพิ่นคำนวณ
ค่ะ ค่ะ
หลายสูตรมาก
แล้วก็เอ่อ
ครับ
แจ้งให้แฟนคลับ บ่ต้องโทรถามเด้อค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ครับผม
บ่ต้องโทรถาม เพราะว่า เอฟ ซี ของอาจารย์ชายแดนเพิ่นก็เข้าใจอยู่แล้วว่า สามสี่มื้อพุ่นเพิ่นยังค่อยได้
แมน
ค่ะ เที่ยเพิ่นจะเฮ็ดแล้วค่ะท่านผู้ชม
รอเบิ่งในคลิปอย่างเดียวครับผม
ค่ะ เอาอธิษฐานเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วจากนี้น้ำเชียก็สิไปอีกวัด เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาค่ะ
ครับ
อธิษฐานเอาค่ะท่านผู้ชม อ๋อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อ่าเก่ามาเชียร์เพิ่นจุดธูปเนาะ
ครับผม
ก็เหลือธูปเดียว <laughs> เพิ่นเก็บธูปไปเนาะค่ะ
แมน ครับ
เหลือแต่อันเลขธูป เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นกำลังไปไหว้เนาะค่ะน้ำเชียร์ก็ไหว้ไปแล้วค่ะ
ครับผม
หม่องนี้ล่ะเพิ่นบอกว่ามา เป็นเป็นหม่องใดเฒ่า
อ่านาท้าวเวสสุวรรณนี่ครับผมวัดป่าวังน้ำเย็นนี่ครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากครับผม
ค่ะ
ครับ ขอพรขอโชคขอลาภ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ไปชมโบสถ์เนาะ
ครับผมเข้าไปรับชม
ค่ะ กำลังขึ้นบันไดเนาะเฒ่าบักใหญ่เลย
แมน บันไดบักใหญ่ครับผมแป้นบักใหญ่เลยโอ้งามดีครับพี่น้องมั่นพร้อม
ค่ะ แต่เราเราเห็นไม้แล้วเรามักเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบขันพอดีครับผม
งาม ค่ะ งามมากค่ะท่านผู้ชมส่ำว่าอยู่กรุงเทพเดะ
ขึ้นไป ครับ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่มากเลยครับผม
ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ไปเบิ่งอ่าข้างในกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไปเบิ่งข้างในกัน งาม อธิษฐานเอาเด้อค่ะ งามคักอีหลีค่ะ พี่น้องเบิ่งแหน่
โอ้ยมีแต่ไม้เด้ครับนี่
เนาะ
ครับ
ค่ะ สวยงาม พักผ่อนหย่อนตาก่อนเนาะพี่น้อง ค่ะ สู้แต่เบิ่งเลขหลายก็สิ โอ้ ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆที่ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นบ่เห็น น้ำเชียกับเก่ามาเชียนำมาฝากเนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชียนึกว่าแม่นกรุงเทพค่ะท่านผู้ชมกับวัดอยู่อยุธยา
แม่น
ค่ะ เพราะว่าเก่ามาเชียกับน้ำเชียไปดูเนาะ
ครับ
ค่ะอู้ภาคอีสานเฮานี่เจริญมากเลย
ครับ
เจริญสุดๆเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะไปเข้าไปข้างในกันค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งทางในบัดนี้
ครับ
เขามาแล้ว เบิ่งหม่องจับเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
เป็นง่วงสร้างใหญ่เลย
ป๊าด
แกะใหม่
อ่อนซ้อนค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็อาจจะเห็นใหญ่งามกว่านี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าน้ำเชียก็เพิ่งจะเคยเห็นก็เลยอ่อนซ้อนค่ะงามค่ะค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ยพู้นน่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาขอพรเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ปูนาคปกครับผม
เตี้ย
แม่นปูเป็นนาคปกเลยเด้
อื
ครับ
ม ปู่นาคปกเตี้ย
ครับ
ค่ะ เอาพา เอฟ ซี มากราบมาไหว้เบิ่งใหม่เนี่ยค่ะท่านผู้ชมแผ่นใหญ่งามคักค่ะ
มึง ครับ
ภาคเหนือคือจะงามคักเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมขอพรนำปู่เด้อค่ะไปค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขของแอดยืนเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขธูปกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขธูปก็คือ เห็นบ่เนาะตัวใดก็มาเชียร์
สามสี่หกครับผม
สามสี่หกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สามสี่หกค่ะสิไปส้นหลักร้อยแอดเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
มาอีกวัดที่สองเนาะ
ครับ
ค่ะอ่ามาเบิ่งตัวเลข อ่าของแอดยืนกันเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมน แอดยืน
พี่น้องอันมื้อนี้มันยากค่ะน้ำเชี่ยกะบ่ได้กักอีหยังไว้ที่พี่น้อง มื้อนี้เดินทางมันยากค่ะน้ำเชี่ยมาวัดมาหาปู่ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี น้ำเชี่ยเพิ่นนั่นอ่าบอกให้มา
ครับผม
ค่ะ พี่น้องสิว่ากักเลขไว้เพิ่นคอมเมนต์เนาะ
ครับ มาหอดสารคาม
คือคือคือบางเทียมันก็ยากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตัวเลขก็ได้มาอ่าคันแม่นอยู่เฮียนก็สิปล่อยรั่วๆไปเนาะค่ะ
ครับผม
เทิงออกมาทางนอกเน็ตสัญญาณอ่าก็บ่ดี
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แมน
ค่ะ เอามาเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่าพี่น้องรอหลายๆเนาะก็คือเลขอามาเนาะ
ครับ โอ้ นี่ครับผม
คืนนี้เจอกันพี่น้อง คืนนี้เจอกัน
ครับ
อ่าอาจารย์กับน้ำเชี่ยติดต่อกันแล้ว
ครับ
เลยนัดอาจารย์ว่ามื้อแลงเด้ออาจารย์เพราะว่าอ่าน้ำเชี่ยมาวัดทางสารคามค่ะ
ครับ
มาหลายมาสองวัดค่ะท่านผู้ชม
สองวัด
เอฟ ซี น้ำเชี่ยเพิ่นถือเลข เพิ่นก็เลยอยากให้น้ำเชี่ยถือเลขอ่าเพิ่นก็เลย อยากให้มาวัดนี้
แมน
ค่ะท่านผู้ชม บอกหยังน้ำเชี่ยไปหมดนะคะท่านผู้ชมเอา
ครับ
มาเบิ่งคืนนี้เจอกันนะคะมาเบิ่งเลขแอดยืนเด้อค่ะ
ครับ
อืมค่ะท่านผู้ชม
เอา
ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ เลขแอดยืนค่ะหลักร้อยเพิ่นมีสามตัวเนาะ
ครับ
หกเก้าศูนย์เพิ่นเน้นหกมันไปเข่าเก่าค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ มามาเบิ่งงวดใหม่เด้อพี่น้องค่ะ เอามาเทียบใส่กันค่ะมัน
นี่ครับ
นี่ค่ะหนึ่งหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หนึ่งหกเจ็ดเพิ่นเน้นไปที่เจ็ดเอาหมดสุโตโหลดพี่น้องมันจะคือตัวนี้
แมน
ค่ะ เอาหมดทุกตัวโหลดค่ะ แล้วก็อ่าอีกหลายสำนักก็สิตามตามกันมาขันน้ำเชี่ยอยู่เฮียนก็จะปล่อยคลิปให้อ่าท่านเพราะว่าสัญญาณมันดี
ครับ
ค่ะพี่น้องก็แนะนำให้ติด ไวไฟ เนาะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยสัญญาณดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขันออกมาทางนอกก็ซ่าเด้อพี่น้องซ่าค่ะ สัญญาณบ่ดีค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหกเจ็ดค่ะหนึ่งหกเจ็ดหลักร้อยของแอดยืน
ครับ
ค่ะ อันนี้น้ำเชี่ยกะอ่ามีกลุ่มสุเอ่อมีไลน์ส่วนตัวอาจารย์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แอดยืนเพิ่นขอบคุณอ่ามาเด้อค่ะ ขอบคุณมาลัยพวงใหญ่
ครับ <laughs> ขอบคุณ
<laughs> แอดยืนกันเลย
ครับ
ค่ะขอบคุณมาลัยพวงใหญ่ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อ่ามอบให้น้ำชากาแฟเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะผู้ใหญ่ท่านนี้เพิ่นก็บอกน้ำเชี่ยมาวัดนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมาวัดเพิ่นมีโชคมีลาภอู้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นถวายทำบุญอยู่วัดเป็นแสนพุ่นเนาะเฒ่า
ครับผม
ปู่เว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชมค่ะอนุอนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นเป็นคุณหมอ
ครับ
ปู่เว้าให้ฟัง
แม่น
ค่ะเพิ่นเป็น เอฟ ซี น้ำเชียค่ะอ่าแอดยืนเพิ่นมีที่เด็ดหลายสเต็ปเด้อค่ะท่านผู้ชมก็ติดไว้ค่ะคืออาจารย์ชายแดนเนาะค่ะอาจารย์ชายแดนอีกจักสี่ห้ามืออ่าพี่น้องแฟนคลับของเพิ่นจะรู้ดีเด้อพี่น้องว่าอ่าเพิ่นมักสิปล่อยสามสี่วันหลังหวยออกกันบ่เฒ่า
ครับ ครับบางทีอาจจะหลายกว่านั้นครับผม
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่
บ่มีเวลาเฮ็ดครับ
เพิ่นเพิ่นต้องไปประชุมงานเพิ่นพร้อมค่ะ
ครับ
พี่น้องซื่นใจไว้เลยเพิ่นโทรมาแล้วค่ะซื่นใจไว้เลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ค่ะคุยอาจารย์โทรมาหาน้ำเชี่ยแล้วค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะคืนนี้เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นจะมาปล่อยเลขอามาให้เด้อค่ะนัดกันกับอาจารย์แล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเอ่อสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่บ่อยากเบิ่งของเก่าที่มาเทียบปล่อยผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่ามาคอมเมนต์ว่าให้หลายค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยเว้ากับ เอฟ ซี ของน้ำเชี่ยแล้วเพิ่นอยากให้เอาของเก่ามาเทียบพร้อม
ครับ
ค่ะก็แปลกเนาะที่จริงน้ำเชี่ยก็อยากเฮ็ดคือพี่น้อง เอฟ ซี แนะนำดีเอาของเก่ามาเทียบนำ
แม่น
อืมนี่ล่ะค่ะ
เพิ่นจะได้เห็นเป็นข้อมูลเนาะครับผม
แม่นค่ะเฮ็ดให้แต่ เอฟ ซี น้ำเชี่ยที่เพิ่นอยากเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะหนึ่งหกเจ็ดเน้นไปที่เจ็ดเน้นไปที่เจ็ดค่ะท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เลขอามาคืนนี้เจอกันเอามื้อนี้เอาบุญมาฝากพี่น้องเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปทายอ่าศาลตายายปู่บอกว่าให้ไปขอผู้ใดมานี่มีแต่โชคค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นความอ่า
เชื่อส่วนบุคคลครับผม
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเว้ามาจังซั่นอ่าเฮาก็มาฮอดมาถึง
แม่น
ค่ะขอบอยากมีโชคมีลาภพา เอฟ ซี ถูกสามตัวและสองตัวตรงๆเนาะ
ครับผม
ค่ะปู่ก็ทักน้ำเชี่ยมาแล้วค่ะท่านผู้ชมว่าดวงดี
แม่น
ค่ะอุ้ยเสียงก็สั่น <laughs> ดวงดีแล้วก็สิพา เอฟ ซี ถือสามตัวสองตัวตลอดปีหกสิบเจ็ดผลค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะปู่ว่ามาเบิ่งกันโหลดคันได้เว้าแล้วปู่ว่าอู้คนคิงลูกบ่ได้อัดเสียงไว้เนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ของน้ำเชี่ยขอบคุณคุณหมอที่เพิ่นแนะนำมาเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่า เอ่อคุณหมอเพิ่นก็ใจดีใจดีค่ะท่านผู้ชม ขอให้เพิ่นถือเพิ่นมาวัดนี้ขอให้เพิ่นถือไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นมาวัดนี้ เพิ่นก็ถือล้านกว่างวดล่าสุดนี่ก็คือแปดแสนบ่เพิ่นว่า
แม่น
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก้าสอง
มันเด้อหาเลขออกหาน้อยเด้
โอ้แม่เพิ่นว่าหาออกห้าหน่วยลาวลาว
แม่นเพิ่นซื้อเลขเพิ่นซื้อเลขห้าน้อยซื้อเลขแล้วนี่
ลาวพร้อม อื ม
คันเพิ่นบอกนี่มันสิชอบออกเลย
อืมสามเก้าสองลาวนำในเด้อค่ะท่านผู้ชมลาวมื้ออื่น
แต่เก่ามันเป็นสั้น
อันใช่ละให้